สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเข้าครัววันนี้หญิงก็มีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะคะ มาพาเพื่อนๆทำก่อนอื่นนั้น ขอเรียนแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ ว่าหญิงไม่ได้ห่างหายไปไหน ช่วงหลังๆที่ไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่ายุ่งอยู่กับการต่อเติม โซนร้านนะคะ เพิ่มเติมเพราะว่ามีน้ำท่วมขังเนื่องจากฝนตก ทางภาคอีสานตอนบนนะคะ หนักมากจนน้ำท่วมขังที่ร้าน ก็สามารถติดตามนะคะ ข่าวสารหญิงได้จาก YouTube อีกหนึ่งช่องก็คือฮักจังอินดี้ด้วยนะคะ อันนั้นก็จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการต่อเติมระเบียงร้านใหม่นะคะ ว่าหนีน้ำท่วมแล้วทำอะไรกับร้านเดิมๆได้บ้าง วันนี้เข้าครัว ก็จะพาทุกท่านนะคะทำสูตรซอสพริกไทยดำค่ะ ไว้สำหรับใครที่อยากทำทานเองนะคะ หรือมีเวลาว่างก็สามารถทำเก็บไว้ ทานได้ นานเชียวค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าครัวไปดูขั้นตอนและส่วนผสมต่างๆกันค่ะ สำหรับซอสพริกไทยดำที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะทำเก็บไว้ทานเองที่บ้านสำหรับใครที่ไม่ชอบซื้อทานนะคะ แบบสำเร็จรูปก็มีขาย แต่ว่าแบบนี้มันก็จะได้ความสดใหม่มากกว่ากันนะคะ สามารถทำเก็บไว้เอาไปต่อยอดทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำเกรวี่ราดสเต็กหรือนำไปเป็นซอสผัด หรือแม้กระทั่งนำไปหมักเนื้อสัตว์ต่างๆ ก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปดู วัตถุดิบแต่ละตัวกันนะคะ เริ่มจากพระเอกของเรานะคะ ก็คือเม็ดพริกไทยดำเนี่ยนะคะนี่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ จะเป็นซองห่อเล็กๆก็มีหรือห่อใหญ่ก็มีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆซื้อมาทำอะไรต่อจากการทำซอสพริกไทยดำหรือเปล่านะคะ ซื้อหรือซื้อแค่พอที่จะนำมาทำก็ได้นะคะ น้ำเปล่านะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันงา ซอสถั่วเหลืองนะคะ หรือซอสปรุงรสของเราซีอิ๊วขาว พริกแห้งนะคะคั่วแล้วมา ป่นหรือว่าจะโขลกแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้หญิงลดขั้นตอนหญิงก็เลยคั่วแล้วก็บดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่งั้นมันจะจาม อันนี้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่แกะเปลือกแข็งๆเข้าออกนะคะ แล้วก็มาสับละเอียดแบบนี้นะคะ ละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เป็นหอมแดงซอยนะคะ ใช้เป็นหอมแดงเล็กปอกเปลือกเช่นเดียวกัน แล้วก็ซอยเล็กๆแบบนี้นะคะ พริกสดนะคะ ใช้เป็นพริกแดงนะจ๊ะ อันนี้เป็นซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย อันนี้เป็น เหล้าจีนนะคะเหล้าจีน ตัวสุดท้ายนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ ก็จะได้ความหอมนะคะ นอกจากความหวานแล้วตัวน้ำผึ้ง ส่วนของพริกไทยดำเม็ดนี่เราจะนำไปคั่วนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆให้ได้กลิ่นหอมๆเขานะคะ หลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำเป็นพริกป่นแบบนี้ไว้นะคะ ก็จะคั่วต่อจาก พริกไทยดำก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วค่อยมาบดแบบนี้นะคะ ก็คั่วต่อจากพริกไทยดำได้เลย ไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ ตอนแรกนะคะ กระทะตั้งไฟนะคะ รอให้กระทะร้อนไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ คั่วแบบแห้งๆแบบนี้เลย นำเม็ดพริกไทยดำลงไปคั่ว ใช้ไฟอ่อนนะคะ คั่ว จนกว่าเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ ของเม็ดพริกไทยลอยขึ้นมา ทั้งนี้เราก็ต้องการให้ เขาได้กลิ่นที่หอมนะคะ เวลานำมาทำซอส จะต้องผ่านการคั่วแบบนี้ก่อนนะคะ พอคั่วได้ที่แล้วก็พักเขาไว้ ให้เย็นเสร็จแล้วเราจะนำไปโขลกหยาบนะคะ หรือว่าปั่นหยาบนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดนะ เพราะว่ามันจะได้รสสัมผัสที่น่าทานด้วยนะคะ เวลาเรานำไปปรุงอาหาร คั่วได้ที่แล้วนะคะ ก็นำออกมาพักไว้นะคะ หลังจากพักตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำเข้านะคะ เครื่องบดหยาบของเรานะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีก็ใช้โขลกเอาก็ได้ แล้วก็พริกแห้งนะคะ ถ้ายังไม่ป่นแบบนี้ก็สามารถนำไปคั่วนะคะ รอให้เย็นตัวแล้วก็นำมาบดแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยการบดพริกสด เริ่มต้นการบดพริกไทยดำนะคะ ที่เราคั่วมาเมื่อสักครู่นี้ วันนี้หญิงปั่นแบบหยาบนะคะ เพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นก็โขลกเอานะคะ หลังจากปั่นหยาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีพริกแห้งที่คั่วมาแล้วยังไม่ได้ป่นก็ป่นต่อจากขั้นตอนนี้เลยนะคะ ของหญิงก็คั่วมาแล้วป่นมาแล้วนะคะ พริกแห้งไม่งั้นเดี๋ยวจะจาม หน้ากล้องนะคะ หญิงก็จะปั่นพริกสดต่อเลยนะคะ แต่ใครที่ยังไม่ ป่นพริกป่นก็ให้ปั่นต่อจาก การบดพริกไทยเม็ดเลยนะคะ แล้วค่อยมาปั่นพริกสดต่อนะคะ ก็จะได้ส่วนผสม2อย่างนี้นะคะ ที่ปั่นเรียบร้อย หลังจากบดเม็ดพริกไทยดำแล้วก็พริกสดแล้วนะคะ เราก็นำกระทะอีกใบตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันถั่วเหลือง มันจะได้ไม่เป็นไขนะคะ ตัวซอสพริกไทยดำของเราให้ใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เป็นน้ำมันพืชนั่นแหละค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะนำกระเทียมที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้ว มาผัด ให้เหลืองหอมเลยนะคะ หลังจากที่กระเทียมนะคะของเพื่อนเริ่มหอมแล้วก็มีความเหลืองแล้วนะคะ นำหอมแดงซอยลงผัด ให้เหลืองหอมเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากตัวกระเทียมนะคะกับหอมแดง ที่เราสับละเอียดแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ทำการปรุงนะคะ โดยใส่แต่ละอย่างลงไปได้เลย เริ่มจาก พริกแดงที่เราโขลกหรือปั่นมาแล้วนะคะ พริกป่น 2 ตัวนี้ก็จะทำให้เราจามนิดนึงนะ ตามด้วยเม็ดพริกไทยดำ พริกขั่ว แล้วก็ ปั่นหยาบนะคะ หรือว่าโขลกหยาบมาแล้วแบบนี้ แต่ถ้าใครชอบให้มันละเอียดก็ทำให้ละเอียดเลยก็ได้นะคะ ไม่ผิดอะไร เพราะว่าเราทำทานเอง แต่ถ้าทำประกอบอาหารไว้สำหรับ ปรุงเพื่อความสะดวกนะคะ ทำไว้เก็บไว้สำหรับพวกร้านอาหารก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะทำไปทำเมนูได้หลายอย่างเลยค่ะ ซอสพริกไทยดำ ผัดให้มีความหอมนะคะ ก็คือน้ำมันหอมระเหยแต่ละอย่างออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเอย หอมแดงซอยเอย และตัวของพริกนะคะ ทั้งสองอย่างเข้ากันแบบนี้นะคะ หลังจากเขาเริ่มแห้งๆแล้วนะคะ เราคั่วไปให้แห้งๆ อันนี้ก็เพื่อความหอมของเขาเลย ซอสเราจะได้หอมๆนะคะ ก็ทำการใส่เครื่องปรุงที่เหลือได้เลยค่ะ จะใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะคะ อันนี้ยังใส่น้ำตาลก่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาล มันเป็นของแห้งที่พอโดนความร้อนแล้วถึงจะละลายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่ของเหลวต่างๆนะคะ ลงไปจนครบทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ หรือซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว หลังจากนั้นก็ตามด้วย ซอสหอยนางรมค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ซอสของเรารสชาติกลมกล่อม แล้วก็มีความข้นเหนียวนะคะ เหนียวมากเหนียวน้อยนี่ก็แล้วแต่การเคี่ยวของเพื่อนเลยนะคะ บางคนก็ชอบให้มันเหลวๆ หลังจากนั้นก็ใส่ที่เหลือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันงา เหล้าจีน ใส่ลงไป ในขั้นตอนการปรุงนี้ได้เลยค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน หญิงใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีจะใช้เป็นซีอิ๊วดำธรรมดาก็ได้ แต่หญิงคิดว่าซีอิ๊วดำหวานมันอร่อยดีนะคะ มันทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นด้วย แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ อันนี้จะให้ความ หวานนิดๆนะคะ แต่หอมมากนะคะ น้ำผึ้งเวลาเรามาทำเป็นซอสปรุงอาหารแบบนี้ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะคะ น้ำผึ้งที่เซเว่นก็มีขายนะคะ เขาขายเป็นหลอดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ไม่น่าเกิน 30 บาทนะคะ เพราะหญิงเคยซื้อมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้หญิงใช้น้ำผึ้งขวด ที่ไปซื้อมาตามตลาดของป่านะคะ ก็จะได้น้ำผึ้งแท้และมีความหอมมากนะคะ ใช้ไม่เยอะค่ะตัวน้ำผึ้ง หลังจากนั้นเราก็ คนให้น้ำตาลเอยน้ำผึ้งเอยนะคะ เข้ากันดีกับส่วนผสมของซอสต่างๆที่เราใส่เข้าไป ส่วนน้ำที่เราจะมาเพิ่มปริมาณ แล้วก็ทำให้มันไม่เหนียวมากเนี่ยนะคะ เวลาตักใช้ก็จะง่าย ก็คือน้ำเปล่าเราจะใส่ทีหลังเลย ถ้าเพื่อนๆชอบข้นแบบนี้นะคะ เพื่อเราว่าจะทำไปเป็นพวกซอสหมัก เนื้อสัตว์ต่างๆ ก็ไม่ใส่เลยก็ได้น้ำนะคะ หรือใส่ไปนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่หญิงจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าหญิงเอาไว้ปรุงอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะ จะค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปทีเดียว เราจะไม่ทราบว่ามันจะข้นหนืดขนาดไหนนะคะ เราจะค่อยๆเติมทีละหน่อย ดู กับปริมาณซอสนะคะ เวลาเขางวดลงด้วยนะคะ หญิงก็จะทยอยใส่ทีละนิดนะคะ เอาให้พอดีที่เราจะใช้ด้วยนะคะ หลังจากที่เติมน้ำลงไปนะคะ หญิงเคี่ยวทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ ใช้เป็นกระทะธรรมดานี่ต้องหมั่นคนนะคะ เดี๋ยวก็ติดก้นกระทะแล้วไหม้ทำให้มีกลิ่นที่ไม่น่าทานนะคะ ซอสของเรา อันนี้เป็นกระทะเทฟลอนก็ไม่ต้องเฝ้าเขามากค่ะ หญิงปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ มาดูความข้นหนืด หญิงจะใช้ความข้นหนืดประมาณนี้นะคะ คือยังหยดเป็นสายได้นะคะ หยาบก็ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบให้ละเอียดเลย ได้รสสัมผัสที่ละมุนลิ้นเอยก็ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดแค่นั้นเองค่ะ ก็จะได้ซอสที่ละเอียดนะคะ แต่หญิงจะทำแบบหยาบๆอย่างนี้ไว้เนี่ยค่ะ เพราะว่าที่ร้านจะชอบทำแบบนี้นะคะ ไว้ปรุงอาหารมันได้ รสชาติอีกแบบนึง ได้รสสัมผัสอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ผ่านไป 10 นาทีก็ได้ที่แล้วนะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานเองนะคะ จะได้ความสดใหม่ด้วย หลังจากได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ปิดไฟพักเขาไว้ให้เย็นนะคะ นำใส่ภาชนะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ได้หลายสัปดาห์เชียวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับช่องครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ และฝากอีกหนึ่งช่องให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องสัพเพเหระของหญิง YouTube ฮักจังอินดี้ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีจ้า